ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับอยู่กับผมอดข้าวเพื่อเกมอีกแล้วนะจ๊ะ ก็สำหรับวันนี้ผมจะมาสอนพื้นฐานสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นที่ยิงตัวยิงหัวยังไม่ค่อยเป็นนะครับ แต่ว่าอยากไต่ rank อยากเก็บ rank แต่ว่าไม่รู้จะใช้ปืนอะไร แล้วก็ไม่รู้จะเล่นยังไงนะครับผม ก็คือเดี๋ยวผมจะมาสอนสำหรับพื้นฐานการยิงลูกซองก่อนนะครับ โดยปกติแล้วเราจะตั้งหมุนรอบตัวไว้ประมาณ100 50บ้าง 60 บ้างแล้วแต่ความถนัดของเรานะครับโอเค เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องการสับปืนของลูกซองกันนะครับ คือวิ่งไปกดสับปืนกระโดดแล้วก็ยิง แล้วก็กดสับปืนนะครับผม กระโดดแล้วก็ยิงแล้วก็กดสับปืน ให้ทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำช้าๆให้ดูนะครับ วิ่งนะครับผม สมมุติว่าอันนี้เป็นวิ่งเนาะ แต่ผมเดินเอาละกัน เพราะว่ามันไม่รู้จะทำภาพ slow ไง วิ่ง แล้วก็ยิงนะครับผม แล้วก็กระโดดปุ๊บ แล้วก็สับหมัดอย่างนี้นะครับผม ถ้าสมมุติว่าเราวิ่งแล้วเรากระโดดแล้วเราสับปืนนะครับ กลางอากาศมันจะไม่ติดนะ เห็นปะต้องให้เราวิ่งแล้วก็สับปืน กระโดดยิงแล้วก็สับนี่นะครับผม ให้สับปืนก่อนกระโดดนะทุกคนจำไว้ให้ดีนะครับสำหรับคนที่จะวิ่งสับปืนเนาะวิ่งสับปืนกระโดดยิง แล้วก็สับปืนเป็นหมัดลงนี้สำหรับการสับปืนก็ง่าย ๆนะครับผม เพียงแค่เราสับปืนก่อนกระโดดจำง่ายๆ สับปืนแล้วก็กระโดดอย่างนี้ถ้าเรากระโดดแล้วสับปืนมันจะไม่ติดนะเห็นปะนี่เขาปรับมาใหม่แล้วถ้าเราสับปืนแล้วกระโดดมันจะไม่ติดกลางอากาศนั่นเอง ต้องให้ขาเราถึงพื้นนะครับ ถึงจะสับปืนได้ประมาณนี้แล้วก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ วิธีแบบว่ายิงลูกซองใช่ไหมถ้าเราสมมุติว่าเราปรับเยอะไปอย่างเช่นผมปรับ100ใช่ไหมถ้าเรายิงลูกซองนะครับ ถ้าเราไม่ชินมือหรือว่าเราเล่นยังไม่คล่องมือ มันจะทำให้เป้าลูกซองเราอะส่ายนะครับ ถ้าเราปรับ100เนาะเนี่ยมันจะทำให้เป้าลูกซองเราส่าย แต่ว่ามันก็แลกมาด้วยกับความพลิ้วของเรานะครับ แต่ว่าข้อเสียเลยเราจะยิงลูกซองโดนยากสำหรับผู้เล่นใหม่นะ อันเนี้ยให้เรานะครับปรับมาศูนย์ศูนย์หมดเลย แต่ว่าข้อเสียเลย มันจะหมุนรอบตัวยากนิดนึงเนาะแต่ว่าให้เราค่อยๆ ปรับขึ้นมาทีละ10นะครับ แต่ว่าให้เราเริ่มจากการปรับศูนย์ก่อน เวลาเรายิงลูกซองเห็นปะเป้ามันจะไม่ค่อยส่ายปะมันจะทำให้เรายิงแม่นขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไป test ในเกมให้ดูนะครับ อันนี้ผมปรับศูนย์เอาละครับผมก็เดี๋ยวผมจะลองไป test ในเกมให้ดูนะ โอเค มาลุยกันเลย เดี๋ยวผมขอปรับให้เป็นศูนย์กันทุกคน เมื่อกี้ผมปรับ100ไว้ โอเค เดี๋ยวมาลุยกันเลยนะครับผมว่าเมื่อเราปรับศูนย์แล้วมันจะยิงคมกว่าเดิมเยอะเปล่าสำหรับสายอัดตัวนะครับ อันนี้ไม่ใช่สายยิงหัวนะ เอาเฮ้ยอย่าลืมสับปืน เนี่ยทุกคนดู มันจะสะบัดแบบมันจะสะบัดช้าๆนะครับสำหรับผู้เล่นที่หัดเล่นลูกซองนะครับ ถ้าเราปรับ100เร็วเกินนะครับ มันจะเป้ามันจะส่ายนะ สมมุติว่าเห็นปะถ้าเรายิงปั๊บปะมันจะสะบัดไม่ค่อยไปนะครับผมมันจะเป้ามันจะล็อกตัวให้นั่นเอง แต่ว่าข้อเสียเลย เวลาเราจะกลับตัวยิงอย่างนี้ มันจะช้าหน่อยนะ แต่เมื่อเราเริ่มเล่นคิดว่าเราเริ่มเล่นแบบว่าเริ่มเล่นได้แล้วนะครับ ให้เราปรับขึ้นมานะครับ ทีละ10ทีละ10ก็ได้นะครับผมแล้วแต่เราจะปรับทีละ20ก็ได้แล้วแต่สมมุติว่าบางคนอยากให้มันเร็วกว่านี้ก็ปรับทีละ20ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อ้าวไม่ <laughs> โอ้เจ้า โอเคเดี๋ยวเรามาปรับทีละ20ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ให้เราลองหัดยิงนะครับสมมุติว่าทีละ20มันยังไม่เข้ามือเราใช่ไหมสมมุติว่าที20เราคิดว่า มันช้าไปมันเร็วไปแล้วก็ปรับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ หัดปรับอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับจนถึง100นะครับผม ถ้าเมื่อเราเล่น100ได้ใช่ไหมเราก็เริ่มจะพิ้วขึ้นแล้วก็ลองฝึกกันดูนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองสัก42ให้ดูนะ เห็นปะมันก็ยังยิงโดนทุกคน เนี่ยเห็นปะ เมื่อเราแบบ เริ่มรู้สึกว่าเราเริ่มแบบยิงได้แล้วเอา <laughs> โดนยิงตายเลยเราเริ่มรู้สึกว่าเราเริ่มยิงได้แล้วนะครับก็ปรับขึ้นมาเรื่อยๆสักทีละ20ก็ได้60 60นะครับผม ก็ปรับอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเอาจนกว่าเราคิดว่าเราผิวอ่ะ เนี่ยเห็นปะมันก็จะล็อกตัวให้นะครับผมถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าเรายิงได้ใช่ปะมันก็จะยิงโดนตัวตลอด มันก็จะทำให้เราแบบว่ายิงขึ้นยิงแม่นขึ้น เนี่ยเห็นปะ แบบมันจะสะบัดเมาส์เราจะกะแบบว่าปืนมันจะสะบัดถูกเลยทุกคนถ้าเราแบบเริ่มรู้สึกว่าเรายิงได้แล้วเดี๋ยวผมจะปรับ100เลยเพราะว่าปกติผมก็เล่น100อยู่แล้วนะครับ โอ้ยโดนยิง <laughs> มัวแต่ปรับไปดิ โอเคเดี๋ยวเรามาลองกันดูนะครับว่า100ผมจะยิงได้ไหมเขาทำอะไรวะเนี่ย โอ้โหอย่างเยอะ อย่างเยอะทุกคน อ้าว <laughs> 100ผมก็ยิงได้แต่ว่าแม็กผมหมดเฉยๆ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แหละทุกคนสำหรับการยิงลูกซองเนาะก็ให้ทุกคนปรับขึ้นไปเรื่อยๆถ้า100เห็นป่ะมันก็จะหมุนรอบตัวง่ายหน่อยเนี่ยเราก็ฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมสับปืนยิงสับปืนยิงอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็ค่อยเข้ามือเอง เนี่ยเราฝึกแบบสับปืนยิงเอาใครมาอีกอะ อย่างเงี้ยทุกคนฝึกไปเรื่อยๆมาฝึกในโซนฟรีสไตล์กับเพื่อนก็ได้ก็จะเริ่มแบบ ยิงคมขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ประมาณนี้แหละสำหรับเทคนิคการเล่นลูกซองสำหรับมือใหม่เนาะโอเคเราไปดูปืนต่อไปกันเลยสำหรับมือใหม่ที่ควรเล่นเลยนะครับผมแนะนำนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่ยังลากหัวไม่เป็นหรือว่ายังยิงแบบหัวไม่เป็นหรือแบบว่าเพิ่งหัดเล่นนะครับผมแนะนำเลยปืนนี้โหดจริงทุกคน M14 ผมบอกเลยโคตรก๊อตปืนเนี้ยทุกคนสำหรับผู้เล่นใหม่สำหรับสายยิงตัวแนะนำเลยยิง3นัดเกาะ4เกือบแตกอะทุกคนคือโหดมากปืนเนี้ยเดี๋ยวผมจะใส่ของแต่งให้ดูนะ โอเคเดี๋ยวผม ใส่ของแต่งแป๊บนึง แล้วก็ใส่สโคป4ไปเลย โอเคนะครับผมประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมจะมาลอง test ให้ดูนะคือแบบมันโหดจริงปืน M14 อ่ะตั้งแต่เขาปรับมาใหม่อ่ะ สายยิงตัวนี่ควรเล่นเลยทุกคนเดี๋ยวไปเอาคอยมากัน สายยิงตัวนี่แบบ ถูกใจสิ่งนี้อ่ะโหดมากผมบอกเลยถ้าใครจับปืนนี้ถือว่าแบบว่าจะติดใจเลยแหละ แต่ผมไม่ค่อยเล่นหรอกเพราะว่าผมชอบเน้นลากหัวมากกว่านะ เห็นปะทุกคนดู คือมันสามารถปิดชีพศัตรูได้ภายใน3วิอ่ะทุกคนเผลอๆเร็วกว่า3วิอีกเดี๋ยวผมจะไปลองให้ดูนะครับถ้าศัตรูมีเกราะก็ประมาณ 5-6 นัดแตกอ่ะแต่ถ้าไม่มีเกราะนะครับประมาณ 3-4 นัดร่วงแน่นอนเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูในโหมดโซนฟรีสไตล์นะเดี๋ยวดูว่ามันจะปิดชีพศัตรูได้เร็วแค่ไหนผมจะไม่ยิงหัวนะครับจะยิงตัวอย่างเดียวเลย ดูโคตรไวทุกคนดูดิถ้าศัตรูยืนนิ่งอย่างเงี้ยต่อให้มีเกราะนะครับผมก็ไม่ถึง 2-3 วิ แห้งผมบอกเลยโหดจริง ปืน M14 patch เนี้ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ดูทุกคนดูโคตรโหดยืนอยู่อย่างนี้ โหดูดิโคตรแรงทุกคนบอกเลยขนาดมีเกราะยังยิงแบบว่าเกราะสี่อ่ะ3นัดอะเกราะสี่เกือบแตกอ่ะ ทำไมบอกนี้อ๋อบอกนี้ผมไม่ได้เอาคอยมานี่หว่า โอเคเรามาดูกันทุกคนคือโหดมาก M14 patch เนี้ย เอ้าแตกเลย <laughs> ดูดิลูกซองยิงไม่ทันอ่ะทุกคน <laughs> ดูดิโคตรโหดบอกเลย โอ้ลากหัวด้วย ดูโคตรโหดอ่ะ M14 patch เนี้ยใช้ชาร์จได้เลยนะ <laughs> ยิงไม่โดน คือแบบมันโหดมากทุกคนเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูอีกนิดนึงนะดู เอายิงไม่โดน โอ้โหยังโหด เดี๋ยวดูตัวนี้มานะเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูทุกคนคือมันโหดมาก เขาเกิดละปัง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 โอ้ย bug damage <laughs> โหดจริงสมมติว่าศัตรูอยู่นิ่งๆอย่างเงี้ยยิงแป๊บเดียวร่วงเลยนะเดี๋ยวผมจะลองไปยิงตรงนี้ให้ดูนะทุกคน คือแบบ ผมชอบอ่ะ M14 patch เนี้ยแต่ผมก็ไม่ค่อยเล่นหรอก น้องผมชอบเล่นอ่ะคือโกงมากขนาดมีเกราะอย่างแป๊บเดียวร่วงอ่ะ ดู <laughs> ยิงไม่โดน โอเคนะครับผมก็สำหรับ M14 ก็ประมาณนี้กันเลยเดี๋ยวเราไปดูปืนต่อไปกันเลย โกงจริง patch เนี้ย VS อ่ะถ้าทุกคนยิงรัวๆประมาณ 6-7 นัดอ่ะน่าจะร่วงเลย โกงมากเดี๋ยวผมจะยิงรัวๆให้ดูเลยนะ แล้วมาดูกันว่ามันจะติดพิษตายเปล่าผมจะยิงวัดเลยนะครับผม เดี๋ยวยิงวัดกับเขาเลย1 2 3 4อ่ะทดสอบ4นัดตายป่าวะ ไม่ตายเขาน่าจะปั๊มยาทันนะครับ จัดอีก2นัด เขาย่อให้วัดทุกคน ตาย ประมาณ6นัดอะทุกคนตายเลยโกงจริง VS แผ่นเนี้ย6นัดเนาะประมาณ6นัดแหละ โหอย่างโกง6นัดนี่ตายเลยวะโกงเกิน ตัวนี้1 2 3 4 5ยิงไป5นัดนะครับเอ้าผมจะดูว่าเลือดเขาเหลือเท่าไหร่สักหน่อยเกิดเชย เอายิงอีกนัดหนึ่งอีก2นัดอะตายปะวะ เมื่อกี้ผมยิงไปเยอะแล้วเขาน่าจะปั๊มยาทัน เดี๋ยวมาดูเลือดเขาว่าเหลือเท่าไหร่ เลือดเหลือ17ทุกคนยิงไป6นัดถ้า7นัดนี่ตายชัวร์ๆเลย ประมาณ7นัดอะน่าจะตาย1 2 3 4 5 6 7โอ้ตายว่ะทุกคน ประมาณ7นัดอะตาย ชัวร์ๆเดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะนับให้ดูนะเอาแบบ7นัดเลย1 2 3 4เอ้าเขาไม่มีเลือด เดี๋ยวหาตัวที่เลือดมันเต็มๆกัน1 2 3 4 5 6อ่ะเขาน่าจะปั๊มเลือดอยู่เนี่ยตายเลยทุกคนคือแบบมันติดพิษแรงมาก นัดละติดพิษนัดละ8อ่ะทุกคนก็คำนวณดูนะเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนัด อ่ะแล้วก็ดูพิษติด7 8 6 7 8 6คูณเข้าไป1 2 3 4 5อ่ะ5นัด น่าจะปั๊มยาทันเอ้ย5นัดตาย โอ้พิษมันแรงมากก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเทคนิคการเล่น VS นะโอเค เอาละครับผมสำหรับปืนต่อไปนะครับผมแนะนำนะครับอีกปืนหนึ่งเป็นปืนที่โกงมากแล้วก็ไม่ค่อยมีคนจับข้อเสียเลยคือมันจะยิงยากนะครับ คือเวลาเรายิงระยะประชิดอ่ะมันจะยิงยากนะเพราะว่ามันจะสายมันจะแบบหมุนไม่ค่อยไปเนาะมันจะล็อกแบบอย่างเงี้ย ถ้าใครเคยเล่นนะครับระยะประชิดมันจะยิงยากมากแต่คือระยะไกลสำหรับสายยิงตัวนะครับโหดมากปืนเนี้ย คนที่แบบว่ายิงหัวไม่เป็นแล้วก็ยิงตัวเป็นอย่างเดียวเนาะปืน SKS นี่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยที่โหดจริง โอเคเดี๋ยวผมจะลองไปทดสอบในโซนฟรีสไตล์ให้ดูนะครับ แล้วมาดูกันว่าระยะไกลมันโหดแค่ไหนนะเอ้าเข้ามายังไม่ได้เล่นเลย <laughs> เกินไปโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับเจ้าปืนSKS นะครับผมจะอธิบายให้ฟังก่อนนะครับคือ patch เนี้ย GM นะครับเขาปรับมาใหม่ patch เนี้ยเขาปรับมาใหม่ให้เจ้า SKS ยิงเร็วขึ้นแล้วก็เมื่อเรายิงโดนตัวจะเพิ่ม damage เยอะขึ้นนั่นเองเมื่อเรายิงโดนตัวศัตรูตรงที่ศัตรูใส่เกราะทุกคนนั่นแหละ ตรงนั้นแหละจะทำให้เรายิงแรงขึ้นเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาลองยิงกัน นัดละ99ไม่มีเกราะ อีกนัดเดียวร่วง ดูนัดละ99ถ้าเรายิงตัวทุกคนคือแบบมันโหดมากถ้ายิงโดนแขนนัดละ55นัดละ55ถ้ายิงโดนแขนคือมันโกงมาก ดูนัดละ99 3นัดร่วงทุกคน เนี่ยนัดละ95มั่ง99มั่งแล้วแต่ถ้าเรายิงแบบโดนตัวเต็มๆอ่ะทุกคนมันจะแรงขึ้นเนาะเดี๋ยวผมจะยิงตัวให้ดู1 2 3เห็นปะถ้าเรายิงโดนแขนก็นัดละ53ก็มันจะเพิ่มความเร็วในการยิงแล้วก็เจาะก่อน1เห็นปะนัดละ99แรงมาก SKS ไปอีกทางเลือกหนึ่งเลยสำหรับสายยิงตัวนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูปืนต่อไปกันเลย สำหรับปืนต่อไปนะครับ ผมแนะนำเป็น SVD ปืนนี้ผมได้ทำการรีวิวไปแล้วเนาะก็สไตล์เดียวกับ SKS เลยนะทุกคนปืนเนี้ยเหมือนกันเดะเลยเขาปรับมาให้ยิงตัวแรงขึ้น ถ้ายิงโดนตัวจะแรงขึ้นแล้วก็ยิงเร็วขึ้น แล้วก็จะสามารถกดค้างได้ด้วยนะครับเขาจะปรับมาให้แบบมันยิงแบบได้โหดขึ้นอ่ะปืนพวกเนี้ยสำหรับสายยิงตัวนี่ควรเล่นเลยปืนพวกเนี้ยทุกคนคือมันโหดจริง แต่ว่า SVD จะมีข้อดีกว่า SK นะครับคือจะยิงแรงกว่า SK เนาะเดี๋ยวผมจะไปลองยิงให้ดูเนาะคือปืนนี้ผมได้ทำการรีวิวไปแล้วนะครับผมก็คือยิง 2 นัดเท่ากับตาย โอเคเดี๋ยวเรามาลอง test กันสำหรับเจ้า SK 1 2 เห็นปะ ไอ้นี่ที่ผมยิงมันเบานะครับคือผม ใส่ ไม่ได้ใส่เก็บเสียงมานี่หว่าทำไมมันยิงไม่เข้านัดละ120วะเดี๋ยวลองใหม่กัน มันน่าจะไอ้นี่แน่เลย1 2อันนี้ถ้าสมมุติว่ายิงโดนแขนมันจะเข้านัดละ60นะทุกคนถ้าเรายิงโดนกลางตัว120กลางตัว กลางตัว2นัดตายบ้าละ120ถ้าโดนแขนหรือโดนขาหรือโดนแบบที่ไม่ใช่ตรงที่มันใส่เกราะทุกคนมันจะเข้าแค่นัดละ60นะเดี๋ยวผมจะ test ให้ดู1เนี่ยเห็นปะ ถ้าแบบโดนตรงที่มันไม่ได้ใส่เกราะเอาวับ1 2เอาโดนกระทะโดนมีดโดนไปหมดอะ <laughs> โอเคก็สำหรับเจ้า SVD ผมก็ได้ทำการรีวิวไปแล้วแหละทุกคนสไตล์เดียวกับเจ้า SKS เลย1 2เห็นปะยิงตัว120ยิงพวกแขนพวกขานัดละ60ก็ประมาณนี้เลยสำหรับปืนนี้ นี่ประมาณนี้เลยถือว่าโกงมากสำหรับสายยิงตัวนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคที่มีน้องๆนะครับผมแนะนำมาเยอะมากเลยบอกว่าพี่ เทคนิคเนี้ย คือ แบบเขาแนะนำมาเกือบทุกคลิปอะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาทำให้เขาสักทีนะครับคือเป็นเทคนิคการ เปลี่ยนแม็กคานั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราหาคา98กันทุกคน อยู่ไหนเอ่ยคา98ของพี่นี่อยู่นี่ โอเคทุกคนแม็ก เขาบอกว่าถ้าเรายิงปั๊บยิงปั๊บเขา ถ้าสมมติว่าเรายิงไปนะครับผมแล้วทีนี้แม็กเราหมดใช่ไหมเขาบอกว่าถ้าเราชักแม็กปกติมันจะใช้เวลานาน โอเคเดี๋ยวดูกัน โอเคแล้วเขาบอกว่าถ้าเรากดชักแม็กแล้วก็กดลุกนั่งลุกนั่งไปด้วยมันจะเร็วกว่าเดิม นะเดี๋ยวให้ทุกคน ลองพิจารณาเองนะครับเดี๋ยวผมจะยิงให้หมดเลย ผมจะเหลือไว้อย่างละหนึ่งนัดละกันเดี๋ยวให้ทุกคนพิจารณาเอาเองนะครับว่าอันไหนมันเร็วกว่ากันนะอันนี้ไม่ย่อนะครับผม ปั๊บประมาณนี้อันนี้จะย่อนะครับ ประมาณนี้ทุกคนว่าอันไหนมันเร็วกว่ากันก็ลองคอมเมนต์นะครับคือน้องเขาแนะนำผมมาทุกคลิปเลยผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันเร็วอันไหนมันช้าเนาะก็ลองทุกคนก็ลองพิจารณาเองเนาะอันนี้ก็จะเป็นทริคของน้องที่อยู่ในช่องผมนี่แหละคือเขาแนะนำมาให้ผมลองทำทุกคลิปเลยผมก็เลยเดี๋ยวจัดให้นะครับผมก็สำหรับเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับปืนที่ไม่มีคนจับแต่ว่าโคตรโกงเลยตั้งแต่ GM ปรับมาแต่ผมแนะนำนะครับปืนนี้เลยที่ผมแนะนำสุดๆทุกคน เจ้าปืนนี้เลย นี่ M14 ผมแนะนำเลยโกงมากแผ่นเนี้ย ใครไม่ได้เล่นปืนนี้นี่โคตรแบบ คือแบบว่าพลาดมาก สำหรับสายยิงตัวนี่โหดมากปืนเนี้ย ยืนนิ่งๆนี่ไม่ถึง2วิอะร่วงต่อให้มีเกราะก็ช่างนะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ไปครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับก็ใครอยากให้ผมทำแบบปืนที่ไม่ค่อยมีคนจับอีกเอามารีวิวอีกก็ลองคอมเมนต์ไว้นะครับผมโอเคแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ไปครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ